สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพขอเชิญทุกท่านพบกับบรรยากาศ การประกวดจัดขันโตกพืชผลทางการเกษตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานกาชาดประจำปีรวมของดีเมืองชุมแพ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอชุมแพจัดกิจกรรมการประกวดจัดขันโตกพืชผลทางการเกษตรในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานเวทีวัฒนธรรม หน้าที่ว่าการอำเภอชุมแพเป็นงานที่รวบรวมศิลปวัฒนธรรมทั้งพืชผลทางการเกษตรที่เด่นๆในแต่ละตำบลจากผืนดินอีสานไว้อย่างลงตัว มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจัดเป็นทีมทีมละสามท่าน จากพี่น้องเกษตรกรในอำเภอชุมแพ แต่ละทีมต่างงัดฝีมือและไอเดียสุดสร้างสรรค์มารังสรรค์ขันโตก ที่ไม่ใช่แค่สวยงาม มีการนำเสนอผลผลิตดีพืชผลเด่น ให้ผู้ร่วมงานได้รู้จักอาทิเช่น ข้าวทับทิมชุมแพ ถั่วเหลือง ถั่วเขียว สมหวัง พืชผัก มะปราง มะยงชิด กาแฟ พืชผลสดใหม่จากไร่นาของพี่น้องเกษตรกรทุกชนิด ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ไม่เพียงแค่สร้างสีสันให้กับขันโตกแต่ยังสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของเมืองชุมแพ นี่คือหัวใจของการจัดแสดงพืชผลในขันโตก โดยการประกวดในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากท่านอ้อยใจคำบุญเรืองในอำเภอชุมแพ และได้รับเกียรติจากท่านสมชายคลังแสง เกษตรอำเภอหนองเรือ ท่านลัคนาเมืองแวง เกษตรอำเภอภูผาม่าน และท่านยุวรัตน์บุญเกษม ผู้แทนเกษตรอำเภอสีชมพูร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวด ซึ่งมีเกณฑ์การตัดสินที่สำคัญ ได้แก่การจัดขันโตกให้สวยงามน่าสนใจ สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีความสร้างสรรค์ที่โดดเด่น และพืชที่นำมาแสดงในขันโตกต้องไม่น้อยกว่า เจ็ด ชนิด แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของผลผลิตทางการเกษตรในแต่ละพื้นที่ โดยทุกทีมต่างงัดความคิดสร้างสรรค์ออกมาใช้ไม่ว่าจะเป็น การจัดวางรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร หรือการผสมผสานพืชผลทางการเกษตรที่น่าสนใจ ซึ่งแต่ละทีมต่างนำเสนอผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม จะเป็นขันโตกแบบดั้งเดิม หรือออกแบบร่วมสมัยทุกผลงานล้วนสะท้อนถึงความตั้งใจ และศิลปะการจัดวางอย่างงดงาม และทีมที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปครองในปีนี้ ได้แก่ทีมองค์การบริหารส่วนตำบลโนนหัน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ทีมเทศบาลตำบลโนนหัน และรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองเสาเหล่า การประกวดจัดขันโตกในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถของชุมชน ที่ร่วมกันนำเสนอผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ทุกขันโตกมีความสวยงาม และน่าสนใจในแบบของตัวเอง ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกทีม ที่นำเสนอผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และคอยสนับสนุนงานเกษตร และวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป ขันโตกแห่งความภูมิใจ วิถีไทยวิถีชุมแพ แล้วพบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ